เทวตาธิปติทานคาถาโย ภะนามาเส หลายเหล่าใด มีปกติอยู่ในวิหาร
ไปนั่งพอดีล่ะ
สิงสถิตที่เรือนพระสถูป ที่เรือนโพธิ์ในที่นั้นๆ ตา ธัมมทาเนนะ ภวันตุ ปูชิตา โสตถิง กโรนเตถะ วิหารมันทะเล เทพยดาทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้อันเราทั้งหลายบูชาแล้วด้วยธรรมทาน ขอจงทำซึ่งความเจริญในมณฑลวิหารนี้ เถรา จะ มะ พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระก็ดี ที่เป็นปานกลางก็ดี ที่ยังใหม่ก็ดี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่เป็นทานาบดีพร้อมด้วยอารามิกชนก็ดี คามา จะ เทสา นิคมา จะ อิสสรา สัปปาณภูตา สุขิตา ภวันตุ เต ที่เป็นชาวบ้านก็ดี ที่เป็นชาวเมืองก็ดี ที่เป็นชาวนิคมก็ดี ที่เป็นอิสระก็ดี ชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุขทุกเมื่อเถิด ชราภุชา เยปิ จะ อัณฑสัมภวา สังเสทชาตา อัฏฐโวปปาติกา ก็ดี ที่เกิดจากฟองไข่ก็ดี ที่เกิดในเถ้าไคลก็ดี ที่เกิดขึ้นโตทีเดียวก็ดี นิยานิกัง ธัมมวรัง ปฏิจจเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กโรนตุ สังขยัง สัตว์ทั้งหลายแม้ทั้งปวงเหล่านั้น ได้อาศัยซึ่งธรรมอันประเสริฐ เป็นนิยานิกธรรม ประกอบในอันนำผู้ปฏิบัติให้ออกจากสังสารทุกข์ จงกระทำซึ่งความสิ้นไปพร้อมแห่งทุกข์เถิด ฐาตุ จิรัง สตัง ธัมโม ธัมมัทธรา จะ ปุคคลา ของสัตบุรุษทั้งหลายจงตั้งอยู่นาน อนึ่ง ขอบุคคลทั้งหลายผู้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นาน Saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. ขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคี พร้อมเพรียงกันในอันทำประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิด Amhe rakkhatu saddhammo sabbe dhammacārino. ขอพระสัทธรรมจงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลาย แล้วจง Khatena vidhinā jitavā munindo. พระจอมมุนีได้ชนะพรหมผู้มีนามว่าท้าวพกา เป็นฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้ คุณอันบริสุทธิ์ มีมืออันท้าวภุชงค์ คือทิฏฐิที่ตนถือผิดรึงรัดไว้แน่นแฟ้น แล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนาญาณ
จักแล้ว บ่แม่นอยู่นี่บ่
Tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยแห่งพระพุทธชัยมงคลนั้น Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. นรชนใดมีปัญญาไม่เกียจคร้าน สวดก็ดี ระลึกก็ดี ซึ่งพระพุทธชัยมงคลแปดคาถา แม้เหล่านี้ทุกๆ วัน นรชนนั้นพึงละเสียได้ซึ่งอุปัทวะอันตรายทั้งหลาย มีประการต่างๆ เป็นอเนก ถึงวิโมกขศิวาลัย อันเป็นบรมสุขแล Mahākāruṇiko nātho ผู้เป็นที่พึ่งประกอบแล้วด้วยมหากรุณา Hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā รมีทั้งหลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย Patto sambodhimuttamaṃ ถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อันอุดม Etena saccavajjena ด้วยคำสัตย์นี้ Hotu te jayamaṅgalaṃ ขอชัยมงคลจงมีแก่ท่าน Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu.